สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News นะครับ วันนี้ สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เราจะมาเอ่อเจาะลึกเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆ ร้อนๆ เลย ในงานฉลอง ห้า ปี BNB Chain ที่ฮ่องกง ก็คือการเปิดตัว CH Plus ครับ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ ข้อมูลก็มาจากทาง Crypto News นะคะ เป้าหมายเราก็คือจะมาทำความเข้าใจกันว่า CH Plus นี่คืออะไร แล้วทำไมไอเดียการเชื่อม TradFi หรือโลกการเงินเดิมๆ เนี่ย เข้ากับ เว็บ ทรี ผ่านสิ่งที่เรียกว่า RWA หรือ Real World Assets มันถึงน่าสนใจ แล้วก็เอ่อจะลองมองไปถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลย เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า CH Plus เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ค่ะ CH Plus นี่เพิ่งเปิดตัวในงานใหญ่ที่ฮ่องกงเมื่อวานนี้เองค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ร่วมมือกันระหว่าง Ascento ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพ เว็บ ทรี ที่ทำด้าน RWA โดยเฉพาะ กับอีกเจ้าคือ ซี เอ็ม เอส Asset Management ค่ะ เป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์รายใหญ่เลยมาจากฮ่องกง
Asseto กับ ซี เอ็ม เอส Asset Management อืม เป็นการจับคู่ที่น่าสนใจนะครับ แล้วตัว Cash Plus เองล่ะครับ มันคืออะไรทำงานยังไง พอจะอธิบายได้ไหมครับ
ค่ะ ตัวนี้เขาว่าเป็นโทเค็นอนุพันธ์ตัวแรกบน BNB Chain เลยนะคะ คือมูลค่าของมันเนี่ยจะอ้างอิงกับกองทุนตลาดเงินที่เป็นสกุลดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งกองทุนนี้จะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ค่อนข้างมั่นคงในเอเชีย ก็จะเป็นสินทรัพย์แบบว่าพวกพันธบัตรระยะสั้นหรือเงินฝากอะไรทำนองนั้น และสินทรัพย์พื้นฐานพวกนี้คนที่บริหารจัดการก็คือ ซี เอ็ม เอส ซึ่งเขาก็มีความน่าเชื่อถือสูงอยู่แล้ว จุดที่เขาเน้นมากๆเลยก็คือ compliance first ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
คำว่า compliance first นี่ เอ่อ มันหมายถึงอะไรในทางปฏิบัติครับ พอจะขยายความได้ไหมครับ
อืม ก็น่าจะหมายถึงทางให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์มาก ๆ ค่ะ อาจจะมีเรื่องกระบวนการรู้จักลูกค้าหรือ เค วาย ซี หรือการป้องกันการฟอกเงิน เอ เอ็ม แอล ที่ค่อนข้างเข้มงวด เพื่อให้ทั้งผู้ใช้งานแล้วก็หน่วยงานกำกับดูแลเนี่ย เออ เกิดความมั่นใจนะคะ แล้วที่สำคัญคือตอนนี้โปรโตคอล DeFi ใหญ่ ๆ อย่าง Aave PancakeSwap หรือ Venus ก็ยอมรับ Cash Plus เป็นหลักประกันแล้วด้วยนะคะ
โห การที่ DeFi ใหญ่ ๆ ยอมรับนี่ถือเป็นสัญญาณที่ดีเลยนะครับ มันก็แปลว่าผู้ใช้สามารถเอา Cash Plus ไปค้ำประกันเพื่อกู้ยืมสินทรัพย์อื่นได้ หรืออาจจะเอาไปใช้ Farming สร้างผลตอบแทนเพิ่มเติม ก็เหมือนเป็นการเพิ่มทางเลือกที่ดูแล้วมั่นคงขึ้นในโลก เว็บ ทรี โดยเฉพาะฝั่งเอเชีย
ถูกต้องเลยค่ะ ซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ สาม เสาหลักของคุณ ซี ซี ผู้ก่อตั้ง BNB Chain นะคะ ที่เขาเคยพูดถึงเรื่องการใช้งานจริง ความเชื่อมั่นจากฝั่งสถาบัน แล้วก็โครงสร้างกฎหมายที่ชัดเจน ตัว Cash Plus เนี่ยดูเหมือนจะเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้ค่อนข้างดีเลย
ครับ แล้วถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นอีกนิด ทำไมการเชื่อม TradFi กับ เว็บ ทรี ผ่าน RWA ถึงเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษล่ะครับ
ค่ะ หัวใจสำคัญของมันเลยก็คือ RWA tokenization ค่ะ คือการแปลงสินทรัพย์ที่มีอยู่ในโลกจริง ๆ เนี่ย ให้มาอยู่ในรูปของโทเค็นบนบล็อกเชน มันช่วยปลดล็อกเรื่องสภาพคล่องได้เยอะมาก ทำให้สินทรัพย์พวกเนี้ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม จุดนี้น่าสนใจจริง ๆ นะครับ การดึงเอาความน่าเชื่อถือของสถาบันการเงินอย่าง ซี เอ็ม เอส เข้ามาในโลก เว็บ สาม อันนี้แหละครับที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยในการดึงดูดนักลงทุนสถาบัน หรือแม้แต่นักลงทุนทั่วไปที่อาจจะยังลังเลเลกับ DeFi ให้กล้าเข้ามามากขึ้น
ใช่เลยค่ะ แล้วการที่ DeFi Protocol ยอมรับ Cash Plus เป็นหลักประกันเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า แนวคิดเนี้ยมันใช้งานได้จริงนะ มันสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองโลกนี้ได้จริง
ครับผม แล้วถ้าเรามาวิเคราะห์กันถึงจุดแข็งจุดอ่อนบ้างล่ะครับ Cash Plus มีอะไรที่น่าสนใจ หรือมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ
ๆ จุดแข็งที่เห็นได้ชัดๆเลยนะคะ อย่างแรกคือความเสถียร เพราะมันอิงกับกองทุนตลาดเงิน มันก็จะไม่ผันผวนมากเท่าคริปโตตัวอื่นๆ อย่างที่ สอง คือมีระบบนิเวศของ BNB Chain หนุนหลังอยู่ ซึ่งก็ใหญ่มากแข็งแกร่ง แล้วก็นางเกาะไปกับเทรนด์ RWA ที่หลายๆ คนคาดการณ์กันว่าจะเติบโตแบบมหาศาล อาจจะแตะระดับล้านล้านดอลลาร์เลยนะคะ ภายในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็บวกกับความน่าเชื่อถือจาก CMS กับการที่เขาเน้นเรื่อง compliance ตั้งแต่แรก
ฟังดูดีมีแต่ข้อดีเลยนะครับ แล้วความท้าทายล่ะครับ มีบ้างไหม
ก็ต้องมีค่ะ เรื่องแรกเลยก็คือความไม่แน่นอนด้านกฎระเบียบ ถึงแม้จะบอกว่าเน้น compliance นะคะ แต่กฎเกณฑ์เกี่ยวกับคริปโตหรือ RWA เนี่ยมันก็ยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา อย่างที่ สอง ก็คือเรื่องการแข่งขันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีแพลตฟอร์ม RWA อื่น ๆ เกิดขึ้นมาบ้างแล้ว อย่าง Ondo Finance ที่ก็น่าจับตามองเหมือนกัน และสุดท้ายก็คือความเสี่ยงที่อยู่ในโลก DeFi เอง ทั้งเรื่องความผันผวนของตัวโปรโตคอลเอง หรือความเสี่ยงจากการถูกแฮ็กต่าง ๆ ค่ะ
อ๋อ พูดถึง Ondo Finance พอดีเลยครับ พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับว่าต่างจาก Cash Plus ยังไงบ้าง
ได้ค่ะ ถ้าให้เทียบกันแบบชัดๆ นะคะ Cash Plus เนี่ย จะเน้นหนักไปที่ BNB Chain เป็นหลัก แล้วก็โฟกัสที่ตลาดเอเชีย ใช้กองทุน USDTT ที่ลงทุนในสินทรัพย์เอเชียเป็นหลักประกัน แล้วก็เน้นเรื่อง compliance ในภูมิภาคนี้ ส่วน Ondo เนี่ย เขาจะไปในหลาย chain มากกว่า มีทั้งบน Ethereum Solana เน้นตลาดโลก แล้วก็นักลงทุนสถาบันเป็นหลัก สินทรัพย์อ้างอิงก็จะเป็นพวกพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ แล้วก็มีพาร์ทเนอร์ระดับโลกอย่าง BlackRock ด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่า Cash Plus เหมือนจะเจาะจงตลาดเอเชียมากกว่า ใช้ความคุ้นเคยกับกฎระเบียบแถบนี้เป็นจุดแข็ง ส่วน Ondo จะกระจายไปหลาย chain แล้วก็เน้นสเกลระดับโลกมากกว่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ CASH Plus ก็จะมีข้อได้เปรียบในแง่การโฟกัสตลาด แล้วก็ความเข้าใจในกฎระเบียบฝั่งเอเชีย โดยเฉพาะการใช้ฮ่องกงเป็นฐาน ซึ่งตอนนี้ก็พยายามสร้างสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับคริปโตอยู่ ส่วน OND ก็จะได้เปรียบในเรื่องเครือข่ายที่กว้างกว่า แล้วก็การยอมรับในระดับโลกมากกว่าค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ ศักยภาพของ CH Plus ในอีกสัก สองถึงสาม ปีหรือ ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย พอจะประเมินได้ไหมครับว่าจะเป็นยังไง
อืม ถ้ามองในระยะสั้นๆนะคะ ประมาณปี สองพันยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก เนี่ย เราน่าจะเห็นการยอมรับใน DeFi บน BNB Chain มากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะดึงดูดนักลงทุนจากฝั่ง TradFi ที่มองหาผลตอบแทนที่ค่อนข้างคงที่ ให้เข้ามาลองใช้มากขึ้น ส่วนระยะยาวหน่อยสักปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันสามสิบ เนี่ย ถ้าตลาด RWA มันเติบโตได้ตามที่คาดการณ์กันไว้จริง ๆ แล้วทาง a c e t o เองก็สามารถขยายกิจการขยายผลิตภัณฑ์ได้ดี CH Plus ก็อาจจะกลายเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ RWA ที่สำคัญในตลาดได้เลยค่ะ
ครับผม สุดท้ายมีมีอะไรอยากจะฝากถึงเอ่อผู้ที่สนใจ CH Plus บ้างไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ DeFi หรือนักลงทุนทั่วไป
ค่ะสำหรับคนที่อยู่ในโลก DeFi อยู่แล้วเนี่ย Cash Plus ก็ถือเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจนะคะ ในการนำไปใช้เป็นหลักประกัน หรืออาจจะหาผลตอบแทนที่ค่อนข้างเสถียรเมื่อเทียบกับสินทรัพย์คริปโตอื่น ๆ ส่วนนักลงทุนจากโลก TradFi อันนี้ก็น่าจะเป็นประตูบานแรก ๆ สู่โลก เว็บทรี ที่ดูแล้วเอ่อค่อนข้างมั่นคงปลอดภัยระดับหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะอยู่กลุ่มไหนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การบริหารจัดการความเสี่ยง ต้องคอยติดตามข่าวสารด้านกฎระเบียบอยู่เสมอทำความเข้าใจความเสี่ยงต่างๆ ที่มีอยู่ใน DeFi แล้วก็ต้องไม่ลืมเด็ดขาดว่าการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลทุกประเภทเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงสูงอยู่เสมอค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สรุปได้ว่า Cash Plus นี่เป็นก้าวสำคัญจริง ๆ ของการประสานโลกการเงินเก่าและใหม่เข้าด้วยกัน ผ่าน RWA บน BNB Chain โดยมีจุดเด่นเรื่องความน่าเชื่อถือ การพยายามปฏิบัติตามกฎหมาย และก็เน้นเจาะตลาดเอเชียเป็นหลัก
ใช่เลยค่ะ แล้วก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงว่า นอกจากเรื่องการเป็นแค่สินทรัพย์ทางเลือกที่ให้ผลตอบแทนค่อนข้างคงที่แล้วเนี่ย การเกิดขึ้นของ RWA อย่าง Cash Plus มันจะเข้ามาเปลี่ยนพลวัตหรือความสัมพันธ์ ระหว่างสถาบันการเงินแบบดั้งเดิม กับโลก DeFi ในระยะยาวได้ยังไงบ้าง มันจะสร้างโอกาสใหม่ๆ หรืออาจจะนำมาซึ่งความเสี่ยงในรูปแบบใหม่ ๆ อะไรได้อีกบ้าง เมื่อมูลค่าจากโลกจริง ๆ มันไหลเข้ามาสู่บล็อกเชนมากขึ้นเรื่อยๆ
เป็นคำถามที่น่าสนใจและน่าติดตามมาก ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม Crypto News ของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานผลิตเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับโลกคริปโตต่อไปเรื่อย ๆ ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ